แปลไทยโดยเพจ แปลจนเมื่อย ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ถอนหมั้นเหรอ ตำหนักเสี่ยว พระอุโสโอหยางแม่นางนาหลัน พวกท่าน ข้าไม่มีทางยอมรับเด็ดขาด ใช่แล้ว อย่างที่เห็นเนี่ยเจ้าหมอเนี่ยมีหน้าตาหล่อๆเหมือนพระเอก และตรงข้ามหนุ่มรูปหล่อคนนี้ก็คือตัวข้า ไม่เห็นด้วย เสี่ยวเมียว เจ้าคิดว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อหารือกับเจ้างั้นเหรอ อย่าแม้แต่จะบอกว่าตอนนี้ตัวเจ้ายังเป็นคนยังไง เจ้ายังติดอยู่ระดับหลอมปราณขั้นสามไม่คืบหน้าไหนมา2 ปีเต็มแล้ว สุนัขที่ข้าเลี้ยงบนยอดเขาหลิงจีล้วนมีระดับสูงกว่าเจ้าทั้งสิ้น พวกเขาอาจเรียกเจ้าว่าเศษสวะเลยก็ยังได้เลยนะ ส่วนน้องสาวตัวน้อยของข้าก็มีคุณสมบัติเทียบเท่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตนางจะต้องทะยานเข้าสู่เก้าชั้นฟ้าได้แน่นอน เศษสวะอย่างเจ้า ช่วยบอกข้าหน่อย อะไรทำให้เจ้าคู่ควรกับน้องสาวตัวน้อยของข้า
โฮสต์ทำความชั่วสำเร็จแล้ว ได้รับคะแนนวายร้าย 1,000 แต้ม
โอ้คะแนนวายร้ายคราวเนี้ยเยอะขนาดนี้เชียว มีเพียงเหยียบย่ำโชคชะตาของตัวเอกในละครให้ย่อยยับถึงจะถูกต้องที่สุด ข้าหลินเป่ยอายุ 20 ปีชายหนุ่มผู้แสนดีแห่งทศวรรษที่ 21 มุ่งมั่นที่จะเป็นคนดี น่าเสียดายก่อนที่ข้าจะได้แสดงความทะเยอทะยานออกมา กลับถูกพาไปยังโลกอื่นที่เรียกว่า ทวีปจิ๋วจูอย่างงุนงง และได้กลายเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของสำนักชิงหยุนแห่งยอดเขาหลิงซี แต่ดันได้มาเป็นจอมวายร้ายอย่างเต็มตัวซะงั้น เมื่อหลินเป่ยยังเป็นเด็กก็ตกกระโปรงของน้องสาวเป็นประจำ <laughs> พอโตขึ้นมาก็แอบขโมยชุดของพี่สาวใหญ่ กลั่นแกล้งเพื่อนร่วมรุ่นในขณะเรียนและอื่นๆสารพัดท่านอาจารย์มีสัตว์ประหลาด จากประสบการณ์ของข้าในการอ่านนิยายออนไลน์หลายพันเล่ม ผู้ชายคนนี้เป็นพวกหัวรุนแรงที่ไม่น่ารอดถึง3 ตอนอย่างแน่นอน ไม่ได้การละต้องปรับบุคลิกให้เป็นคนดีเพื่อเอาตัวรอด
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เปิดใช้งานระบบวายร้ายระบบกำลังถูกผูกมัด
แต่นิ้วทองคำเนี่ยสิ ที่ไม่ได้รับเชิญกลับเป็นระบบวายร้าย คิดจะฆ่าก็ได้ตายได้ยังไงอะข้าเรียนรู้ผ่านระบบตั้งแต่ยังเด็กว่า นี่คือย่างก้าวแรกเท่านั้น คะแนนโชคดีคะแนนวายร้าย บวก 10,000 บุญแห่งโชคชะตาโชคดีไม่จำกัดบุญแห่งโชคชะตาโชคดีไม่จำกัด ตัวตายตัวแทนโชคดี1ตราบใดที่ข้าทำภารกิจวายร้ายในระบบสำเร็จข้าก็สามารถพลิกกลับผลลัพธ์ได้ใช่แล้ว ทั้งหมดนี้ทำไปเพียงเพื่อความอยู่รอด อย่าว่าข้ารังแกเจ้าเลย นี่คือเม็ดโอสถรวมวิญญาณซึ่งสามารถช่วยควบแน่นผสมวิญญาณได้ คิดว่ามันเป็นคำขอโทษจากน้องสาวของข้าที่ถอนหมั้นก็แล้วกัน แน่นอนว่าด้วยคุณสมบัติไร้ค่าของเจ้า เกรงว่าชั่วชีวิตนี้ของเจ้าจะไม่อาจใช้มันได้ แต่กับตระกูลเซียวอาจจะพอมีประโยชน์มั่ง อะไรนะ โอสถรวมวิญญาณเหรอ ด้วยเม็ดยาโอสถนี้ ตระกูลเซียวของเราจะมีผู้ฝึกฝนตนระดับปฐมวิญญาณคอยดูแล พอได้ละ ถึงแม้ตอนนี้ข้าจะเป็นเศษสวะไร้ค่า แต่ครั้งหนึ่งข้าเคยเข้าสู่ระดับสร้างรากฐานอายุ 16 ปีเด้ นี่มันน่าตกใจมาก มันบทในนิยายเลยที่จู่ๆก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างกระทันหัน แต่กลับมาเอาชนะข้าได้ในตอนอายุ 18 ปี และตอนเจ้าอายุ 16 ปี อยู่ระดับไหนกัน ฮะ โอหังถึงเพียงนี้ คงคิดว่าตนอยู่ในวัย 16 ปี อยู่บนจุดสูงสุดแล้วสินะ น้องสาวพี่ เจ้าบอกข้าไปว่าเจ้าบรรลุระดับสร้างรากฐานตอนอายุเท่าไหร่
เมื่อ 13 ปีก่อน ข้าถูกรับกลับมาจากสำนักมาเป็นศิษย์โดยเซียนปี้หยุน ข้าเป็นศิษย์น้องของท่านพี่หลินเป่ย เวลานั้นข้าอายุ 5 ขวบ ส่วนท่านพี่ 8 ขวบ 5 ปีต่อมา ศิษย์พี่ข้าบรรลุระดับสร้างรากฐานตอนอายุ 13 ปี ด้วยความช่วยเหลือของศิษย์พี่ ข้าเข้าสู่ระดับสร้างรากฐานตอนอายุ 15 ปี
นี่มันเป็นไปไม่ได้
ความมุ่งมั่นของเซียวเซิน บุตรแห่งโชคชะตา ตกใจสุดขีด จิตใจบอบช้ำ คะแนนโชคดีลบ 500 ตอนเนี้ยคะแนนโชคดีของเขาเหลือ 9,500
เฮ้อ ในที่สุด ทนมาหลายปีในที่สุดข้าก็ได้เดินก้าวได้ในคะแนน ได้คะแนนเพิ่มโชคดีสักที
โฮสต์กดดันบุตรแห่งสวรรค์ให้ถอนหมั้นสำเร็จ คะแนนโชคดีบวก 100 ได้รับรางวัลคะแนนวายร้ายบวก 10,000
เติมไฟอีกสักหน่อย เซียวเซิน หากข้าเป็นเจ้าคงไม่มีหน้าอยู่บนโลกแล้วล่ะ ส่วนเรื่องสัญญาหมั้นกับศิษย์น้องข้า สามีของนางก็ควรจะเป็นคู่กับบุรุษไร้เทียมทานเช่นข้า
ศิษย์พี่
ไม่ใช่เศษสวะไร้ค่าเช่นเจ้า แบบนี้นี่เอง แม่นางน่าลานตกหลุมรักหลินเป่ย คนชั่วช้าสารเลวนั่นเลยต้องการให้นางถอนหมั้น คนต่ำช้าสองคนนี้ คนต่ำช้าสองคนนี้ให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด ต้องฆ่าพวกมัน พวกชายชั่วหญิงชั่วไปตายซะ หยุดนะซินเอ๋อ <coughs> โอ้ย ศิษย์พี่ของข้าใช่คนที่เจ้าจะแตะต้องได้ไงเหรอ บ้าเอ้ยหลินเป่ยหรือแกจะทำได้แค่หลบอยู่หลังสตรีอย่างเดียวหรือไง ข้ามีศิษย์น้องคอยปกป้องเจ้าจะทำอะไรได้ล่ะ หากข้าลงมือเอง เจ้าก็เป็นศพไปนานแล้ว หากข้าออกแรงเต็มที่เจ้าก็ตายไปตั้งนานแล้ว พวกเจ้า ดี ดีมากหลินเป่ยแม่นางน่ารักจงฟังให้ดี3 ปี อีก3 ปีข้าจะไปทวงแค้นที่สำนักชิงหยุนจากพวกเจ้าสองคน 30 ปีในเหอตง 30 ปีในเหอซี พวกเจ้าจ้า <coughs> โอ้ยโอ้ทำไม พวกเจ้าบุตรและโชคชะตาถึงได้เก่งกันนักนะ
โฮสต์ทำการหยุดไม่ให้บุตรแห่งโชคชะตาโด่งดังได้สำเร็จ ได้รับคะแนนวายร้าย 1,000 แต้ม คะแนนโชคดีของเซียวเสินลบ250 คะแนนโชคดีของโฮสต์บวก50
พวกเจ้า เสี่ยวจัดคืออย่าลืมว่าเจ้าคือผู้นำตระกูลเซียว อย่าลืมว่าเจ้าลงมือกับคนสำนักจิงหยุนจะเกิดอะไรขึ้น ข้ารู้แล้วนะ
พี่เซียวเสิน ท่านพี่ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
บุตรธิดาแห่งโชคชะตาปรากฏตัวช่วยเซียวเสินทำให้คะแนนโชคชะตาทั้งสองคนเกี่ยวข้องกัน คะแนนโชคดีของเซียวเสินบวก200
บุตรธิดาแห่งโชคชะตาเหรอว่าแล้วเชียวเซียวเซิน บุตรโชคชะตาคนนี้ไม่ได้กดลงง่ายๆขนาดนั้น มันจะต้องทำให้เขาตัดสัมพันธ์กับนางให้ได้ก่อน ข้าคิดว่ากระดูกเจ้าจะแข็งกว่านี้ซะอีกเซียวเซิน ที่แท้ก็ทำได้แค่หลบอยู่หลังสตรีสินะ เจ้า เจ้าอะไรเจ้าล่ะศิษย์เนาะข้าเพิ่งจะถอนหมั้นกับเจ้า แต่ก็หาคนใหม่มาแทนได้ทันทีเจสวาไร้ค่าอย่างเจ้าทำไมถึงได้ไร้ยางอายขนาดนี้กันนะ เออลืมไปเลย เจ้ามันน่าไร้ยางอายนี่นะ ไม่งั้นคงจะปฏิเสธการถอนหมั้น และไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองอยู่ในอ้อมกอดสตรีอื่น เช่นนี้หรอกมั้ง น่าเสียดายหมูป่าต้องมาคลุกกับโคลนตม <laughs>
ท่านพี่เซียวเสินห้ามบุ่มบ่ามลงไปในแผนการของเขานะ หลินเป่ย เจ้าอย่าได้คิดว่าแค่บรรลุขั้นสร้างรากฐานตอนอายุ 18 ปี แล้วจะถือว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะนะ ในสายตาข้าพรสวรรค์ของเจ้าก็แค่พื้นๆเท่านั้นล่ะ ซ้ำเติม ซ้ำเติม พี่เซียวเสินข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้น อายุ 16 ปีเข้าสู่ขั้นรากฐานเองนะ
ผู้แห่งโชคชะตาเซียวเสินบาดเจ็บทางใจอย่างหนัก คะแนนโชคดี-100 ตอนนี้คะแนนโชคดี 9,350
อะไรกันเนี่ย นางช่วยข้าอยู่เหรอ หากระบบไม่ได้บอกว่านางคือบุตรธิดาแห่งโชคชะตาแล้วก็ ข้าคงคิดว่านางเป็นสหายไปแล้ว แม่นางกูเย่บอกข้ามีพรสวรรค์ปานกลาง งั้นข้าคงต้องรบกวนขอคำชี้แนะ หากมีโอกาสแล้ว
เจ้า พี่เซียวเสินท่านยังไหวหรือเปล่า
หลีกไป
อ้าย
ไม่เป็นไรใช่ไหมแม่นางกูเย่
ท่านพี่เซียวเสิน ท่านพี่คอยข้าก่อน
เมื่อจบเรื่องกันแล้วพวกอาวุโสโอหยางศิษย์น้องพวกเราไปกันเถอะ
ศิษย์พี่ดูนั่นมีนกอยู่บนพื้นด้วยล่ะ
หลังจากใช้คะแนนวาระไป 3,000 แต้ม ในที่สุดระบบก็ระบุว่าเซียวเสินจะอยู่ในที่หลังตระกูลเซียวในคืนนี้ และคืนนี้จะเป็นโอกาสที่เซียวเสินจะพุ่งทะยานอีกครั้ง ไม่ได้การ โอกาสเช่นนี้ เจ้าจะเอาไปไม่ได้ มอบให้ข้าหลินเป่ยซะเถอะ